สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot จ้า วันนี้นะคะเราจะมากันที่หัวข้อเขาไปแล้วไปลับไม่กลับมาหาเราแล้วใช่ไหม โอ้โห สะเทือนใจยันดาวอังคารกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะและคลิปต่อไปคลิปที่2นะคะ ดวงของเราจะขึ้นคานอย่างมีศักดิ์ศรีใช่ไหมอ้าวสำหรับสาวมั่นสาวแซ่บสาวไม่ง้อความรักเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าว่าคุณจะขึ้นคานแบบรวยเลิศสวยเลิศหรือว่าจะแบบมีศักดิ์ศรีแบบนางพญาเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะมา ให้เราตั้งจิตอธิษฐานถึงความรักของเราที่มันจบไปแล้วหรือว่าที่มันผ่านไปแล้วนะคะหรือว่าเป็นความรักที่กำลังเกิดขึ้นและมีปัญหาให้คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าเขาบอกว่าเขาไปแล้ว เขาจะไม่กลับมาหาเราแล้วใช่ไหมตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะมีให้เลือก3กองเช่นเดิมเลขเดิมเหมือนเดิมนะคะ7 8 9ค่ะตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่เลือกหมายเลขที่อยู่ตรงหน้านะคะไม่ต้องสนใจกองไพ่นะ ให้ใช้หมายเลขเป็นตัวในการกำหนดจิตนะคะหมอวาดให้เวลา5วินาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะกองไพ่ที่น้องได้เลือกเลขไว้ในใจมีเลข7เลข8และเลข9นะคะเดี๋ยวเรามาดูความหมายความสำคัญแล้วก็การพยากรณ์กันเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่สดๆกันไปเลยนะคะขออนุญาตเก็บกองเลข8เลข9ก่อนนะคะมาเราจะเปิดไพ่สดไปพร้อมๆกันกองหมายเลข7นะคะเขาไปแล้วไปลับไม่กลับมาแล้วใช่ไหมเราจะได้เต็มเนื้อเต็มตัวเต็มใจนะคะรับแรงปะทะของอารมณ์ตัวเองเวลาที่เขาไม่กลับมานะคะการดูดวงของหมอวาสเป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงใครนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากแม่นยำกรุณาทักส่วนตัวเพราะต้องดูพื้นดวงช่วงอายุนะคะจะได้บอกได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะอ่ะเราไปจับไพ่พร้อมๆกันนะคะเขาไปแล้วไปลับไม่กลับมาใช่ไหมสำหรับคนที่เลือกกองที่7หมอวาสเชื่อว่าเขาไปเพื่อตั้งสติเพื่อหาเหตุและผลแล้วกลับมาใหม่ค่ะ เขาอยากกลับมาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่7เขาคาดหวังที่จะมีความรักความสุขแล้วก็ความสบายใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่ามันมีจุดท้อแท้นะคะเหมือนเขารู้สึกว่าเขาทำเต็มที่แล้วเนาะแต่คุณก็ยังไม่พอใจนะคะถ้าเขาจะไปครั้งนี้เขาก็ไปไม่ไปขาดหรอกค่ะเดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณกลับมาเพื่อ แก้ไขในจุดที่มันบกพร่องกลับมาสร้างในสิ่งที่เรียกว่าความรักความสัมพันธ์ของเราให้กลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแต่น่ากังวลใจในไพ่ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ Seven of Swords นะคะคือ เขาจะกลับมาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับมาแก้ไขเพื่อกลับมา เจอกันครึ่งทางปรับเปลี่ยนกลับมาที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้นเพื่อสร้างอนาคตของเราและเขาจะยอมที่จะกลับมาเพื่อลดความเป็นตัวเองของเขาลงด้วยแต่สุดท้ายถ้าการกลับมาครั้งเนี้ยของเขาจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าเป็นครั้งที่3แล้ว นั่นหมายความว่าครั้งต่อไปเขาจะไม่กลับแล้วเขาถือว่าเราทั้งคู่คงไปกันไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นคนที่ได้เลือกกองที่7หมอวาดบอกได้เลยว่าครั้งเนี้ย ถ้าคุณสมพงษ์ในการมาเลือกคลิปนี้กองไพ่นี้เขาจะมีโอกาสกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะเขาจะไม่ไปลับนะคะกลับมาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กลับมาเพื่อพบเจอกันครึ่งทางลดนิสัยของกันและกันกลับมาเพื่อสร้างความฝันความรักของเราทั้งคู่ให้กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะแต่สุดท้ายเมื่อมันถึงที่สุดแล้วการกลับมาครั้งนี้ยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เขาก็พร้อมที่จะเดินจากไปและก็จากไปอย่างไปเขาเรียกว่าไปแล้วไปลับไม่กลับมาอีกเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่7คุณโชคดีที่เขากลับมาแต่เขาจะกลับมาเพื่อ ทำให้มันดีขึ้นครั้งสุดท้ายและก็จะโบกมือลาอย่างถาวรถ้าไปกันไม่ได้เพราะเขาถือว่าเขา ทำเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะอย่างน้อยอย่างน้อยมากๆเลยเขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นกำลังใจให้หมอวาดบอกได้เลยว่าความรักมันไม่ได้ง่าย การแค่เริ่มมารักกันมันคือจุดเริ่มต้นของการปรับเข้าหากันค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายเลยนะเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองที่7อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดถูกใจกด Follow กดกระดิ่งกิ๊งกริ๊งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหมอวาดจะมีคำถามคาใจและความเชื่อลึกๆของคนแต่ละคนมาให้ดูดวงเสี่ยงทายฟรีๆที่ช่อง YouTube จ้า เดี๋ยวหมอวาดขออนุญาตไปที่กองหมายเลข8นะคะ คนใดที่เลือกกองหมายเลข8เอาไว้นะคะมาดูกันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาไปแล้วไปลับไม่กลับมาแล้วใช่ไหมอยากดูชัดเจนอยากดูแม่นยำทักส่วนตัวเพื่อดูคำนวณวิถีของดวงดาวนะคะ ไพ่อันนี้เป็นไพ่ที่กรีดยากมากเพราะไพ่มีความหนามาก เดี๋ยวนะหมอว่าต้องใช้พื้นที่ เรียบร้อยมาเรามาดูคนที่เลือกกองที่8เขาไปแล้วไปลับไม่กลับมาแล้วใช่ไหมถูกต้องค่ะเขาไปแล้วไปลับเขาจะไม่กลับมาแล้วนะเขาโบกมือลาคุณแล้วนะคะต้องระมัดระวังเลย นะคะใจเขาเหมือนกับว่าอยู่ไปมันน่าจะอันตรายกว่านะคะโอ้แต่ถ้าคุณอยากให้เขากลับมานั่นหมายความว่าคุณต้องไปง้อเขานะคะ โอ้โห มันเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินน่ะ มันเหมือนมันทะเลาะกันหรือมันจบไม่สวย มันมีปัญหาเกิดขึ้น เขาอาจจะผิดก็ได้ คุณอาจจะผิดก็ได้ แต่บอกได้เลยว่าการทะเลาะกันครั้งนี้ การไปกันครั้งนี้ มีโอกาสที่จะไม่กลับมา โอ้โห โอ้โห มันไม่น่าจะกลับมาได้เลยนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีทิฐิ ต่างคนต่างมองว่าตัวเองถูก ต่างคนต่างมีเหตุผลซึ่งกันและกัน แล้วน้ำมันก็ ความสัมพันธ์เนี่ย มันรักกันนะ แต่เป็นความรักที่เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นในความรู้สึก และการไปครั้งนี้เหมือนกับว่าเขาใจแข็งด้วย ถ้าคุณยังต้องการให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกลับมาดีขึ้น ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปง้อนะคะ บอกได้เลย ไม่ใช่ไปแค่หายอย่างเดียว เริ่มจะไม่ติดต่อกลับมาหาคุณด้วย ลดทิฐิมานะนะคะ ดีไม่ดีเขาการไปของเขาครั้งนี้อาจจะไปเจอใครสักคนที่เป็นเป้าหมายใหม่ในชีวิตของเขา หรือไปเจอใครใหม่ก็ได้ หรือเขาต้องการไปหาคนใหม่แล้ว เพราะเขารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันมีปัญหาแล้วนะ พูดตรงๆกับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข8นะคะ มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่เขาบอกว่าเขาจะไปแล้วเนี่ย เขาจะไม่กลับมาแล้วใช่ไหม มีโอกาสที่จะไม่กลับมาเพราะเขารู้สึกว่าบรรยากาศตรงนี้มันไม่มีความสุขแล้ว มันมีแต่เรื่องของการหวาดระแวง มีเรื่องของความแบบทะเลาะเบาะแว้งกัน วันนี้ดีพรุ่งนี้ก็ทะเลาะเช้าทะเลาะเย็นทะเลาะหรือว่าเช้าดีเย็นทะเลาะอะไรเป็นแบบนี้ ถ้าอยากให้เขากลับมาต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยไปง้อและยื่นข้อเสนอว่าจะเปลี่ยนแปลงนิสัยอย่างเด็ดขาดหรือรับข้อเสนอของเขาให้ได้อย่างเช่น คุณเป็นผู้หญิงคุณไปง้อเขาผู้ชายบอกคุณก็ต้องรับให้ได้นะว่าอาทิตย์หนึ่งผมต้องไปหาเพื่อน2วันนะหรือว่าผมต้องไปแฮงเอาท์ไปกินไปดื่มเหล้าไปสังสรรค์อย่างเงี้ยคุณรับได้ไหมเนี่ยจะต้องมีเป็นความรักที่มีข้อเสนอถึงจะกลับมาได้ แต่ถึงกลับมาแล้วก็ต้องทะเลาะกันอยู่ดีมีเรื่องให้ปวดหัวปวดสมองกันอยู่ดีนะคะไพ่โสดเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เป็นไปได้เลยว่าต่างคนต่างมีทิฐิมานะมองมุมมองในแต่ละคนว่าถูกต้องการกลับมาจึงเป็นปัญหามีโอกาสที่ความรักของคุณจะไปแล้วและไปรับไม่กลับมาและให้ระวังได้เลยถ้าห่างกันนานสักเกิน3อาทิตย์ขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณหรือของคนนั้นน่ะแฟนของคุณน่ะที่คุณกำลังอธิษฐานถามถึงเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเจอพบรักครั้งใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยเพราะฉะนั้นการห่างกันแม้เพียงนิดก็จะให้เกิดความรักครั้งใหม่กับบุคคลที่คุณอธิษฐานถามถึงถามว่าเขาจะกลับมาไหมถ้าเป็นไพ่ใบนี้หมอวาดบอกเลยว่าการกลับมามันน้อยมากไม่เกิน 30% ไม่เกินกว่านี้หรอกคือมันต้องรับข้อเสนอเขาไว้ได้เขาถึงจะกลับมาแต่ถ้ากลับมามันก็คือการอึดอัดเพราะว่าคุณไม่ได้ชอบในสิ่งที่ต้องยอมขนาดนี้เพราะต่างคนต่างมีทิฐิมานะ โอกาสกลับมาค่อนข้างน้อยค่ะถ้ากลับมาก็คือการทะเลาะกันก็จะต้องเกิดการเลิกห่างกันอยู่ดี เพราะฉะนั้น ทำใจได้เลยสำหรับคนที่เลือกกองที่8และบอกได้เลยว่าเมื่อเลิกกันแล้วห่างกันแล้วจะมีโอกาสที่ฝ่ายนั้นจะมีคนรักครั้งใหม่ในเวลาไม่เกิน3อาทิตย์จะมีโอกาสเกิดขึ้นค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ถ้าใครสนใจอยากดูดวงกับหมอวาสแบบนี้อีกนะคะชัดๆแบบนี้นะชัดๆแบบนี้พูดเน้นย้ำกระชับแบบนี้ขอให้ทักหมอวาสมานะคะที่เพจดูดวงหมอวาดยิปซีมิติจันทร์นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหมอวาดนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าโนคลิปหน้าแซบอีกแล้วขึ้นคางอย่างมีศักดิ์ศรีเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าวันนี้สำหรับกองที่8เป็นกำลังใจให้นะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนที่เลือกกองที่9กันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์เขาไปแล้วไปลับไม่กลับมาใช่ไหมนะคะกองที่9ว่ายังไงเดี๋ยวเราเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมนะจ๊ะคนที่เลือกกองที่9อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะกองไพ่สีดำเหมือนกันบอกว่าเนี่ยชอบใช้แบบเนี้ยกองไพ่ดำอย่างเงี้ยตอบโจทย์ได้ตรงโอ้ความหวาดระแวงความผิดพลาดการพูดปดเขาไปแล้วไปลับไม่กลับมาแล้วค่ะอันนี้ชัดเจนมากๆอย่างกองแรกเนี่ยกลับมากองที่เลข7เนี่ยกลับมากองที่เลข8เนี่ยกลับมาแต่ต้องรับข้อเสนอเขาให้ได้ซึ่งเดี๋ยวก็มีเหตุให้ทะเลาะแต่กองที่9คือไพ่เดทขึ้นเลยปฏิเสธการกลับมาปฏิเสธการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ไปแล้วไปลับมีโอกาสไปเลยล่ะค่ะและบอกได้เลยว่าการไปของเขาครั้งนี้คุณไม่ต้องรอค่ะเขามีคนอื่นพูดตรงๆเขามีคนอื่นอยู่ในใจแม้เขาจะบอกว่าเขาไม่มีแต่เขามีคนอื่นซึ่งเซนส์ของคุณมันก็บอกอยู่แล้วเขามีความสุขกับชีวิตโสดค่ะเขาจะเที่ยวไปไหนก็ได้เขาจะเที่ยวยังไงก็ได้แต่เขาจะมีโอกาสติดต่อคุณกลับมานะคะติดต่อกลับมาเพื่ออะไรระมัดระวังเรื่องการเงินการทองของคุณด้วยบางทีเขาอาจจะมีปัญหาขออยากมายืมเงินคุณเวลาเขาเดือดร้อนเขาจะนึกถึงคุณเป็นพิเศษค่ะแสดงว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะหมอวาดบอกไว้ก่อนเขาถึงได้นึกถึงคุณเวลาที่เขาลำบากเรื่องการเงินการทองแบบนี้นะคะถ้าคุณถามว่าเขาไปแล้วไปลับไม่กลับมาแล้วใช่ไหมขอตอบว่าไม่กลับมา 100% ค่ะแต่ถ้าการกลับมาของเขาการพูดคุยของเขาคือเขามาขอความช่วยเหลือของคุณโดยปราศจากความรักความสัมพันธ์ที่จะกลับมานับหนึ่งเริ่มต้นหรือปรับปรุงแก้ไขนะคะไพ่ใบแรก7ดาบนะคะความไม่ซื่อสัตย์นะคะความไม่ซื่อสัตย์ความพูดปดพูดไม่จริงพูดเท็จความหวาดระแวงที่คุณจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นเหตุให้จบลงหรือการให้ความสัมพันธ์กับคุณมันน้อยเกินไปพอจบไปแล้วผู้ชายคนนี้ยื่นคำขาดเองด้วยไปแล้วไปลับไม่กลับมาใช่ไหมหรือว่าคุณบอกเลิกเขาก็จะไม่ตื้อคุณแล้วเขาก็จะปล่อยแค่นี้ไพ่เดทเกิดขึ้นแบบนี้นะคะแบบนี้ตรงกับไพ่การเงินด้วย เขาก็จะไม่กลับมาหาคุณแล้วจบแล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยแล้วมีปัญหารักสามเศร้าเขารู้สึกว่าชีวิตโสดมันมีความสุขโอ้ยจะมองผู้หญิงกี่คนก็ยังได้เนาะแล้วก็มีความสุขกับเพื่อนกับมิตรสนิทพิษสหายของเขาไปแล้วนะคะจำเอาไว้เลยคนที่เลือกกองที่9ถ้าเขาจะกลับมานั่นหมายความว่าเขากลับมาเพื่อติดต่อขอยืมเงินหรือเขาอาจจะเดือดร้อนเขามองคุณเป็นแม่พระเฉพาะเรื่องของการเงินการทองและการขอความช่วยเหลือคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนใจดีแต่คุณเป็นคนแพ้คำหวานคารมความเท่ของเขาด้วยคุณแพ้หลายๆอย่างมันก็เลยเป็นว่าเมื่อเขาติดต่อกลับมามันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เขาจะสามารถขอความช่วยเหลือจากคุณได้เพราะคุณยังคงรักเขาอยู่และรอเขาด้วยหมอวาดบอกได้เลยเขาไปแล้วไปรับไม่กลับมาการกลับมาของเขาคือขอความช่วยเหลือของคุณโดยปราศจากความรัก ที่มีต่อคุณแน่นอนค่ะหมอวาดเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกกองที่9นะคะเขาไปแล้วไปรับไม่กลับมาจริงๆโอ้โหมีเสียงแทรกต้องขอโทษด้วยนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับ คลิปต่อไปของหมอวาดนะสวัสดีค่ะ